ขอต้อนรับคณะท่าน องคมนตรีที่เคารพ ดีใจหลายได้มาพบ ก่อนเรียนจบหารับจ้าง วางแผนไว้แต่ละคน เสียงแซวมาดังจนจน ว่าดวงดีได้พบท่าน องคมนตรีมาตรวจเยี่ยม ปริ่มล้นสู่หัวใจ ผลคะแนนได้ฮ้องไห้ หรือไชโยก็ตามซ่าง แล้วแต่ทางองค์ท่าน ปันใจให้ได้ส่ำใด ดื่มน้ำในหายเมื่อยล้า จั่งค่อยว่าไปทางใด ลูกคำแพงสิพาไป ตรวจนอกในให้เบิดสิ้น ตรวจเทิงดินเทิงหญ้า อาคารเรียนห้องต่างต่าง แล้วแต่ทางท่านเว้า สิเอาให้เบิ่งบ่บัง พวกหนูหวังอยากให้โรงเรียนเฮาตรวจผ่าน ครูอาจารย์เพิ่นสิได้กำลังใจตั้งต่อสอน จั่งวิงวอนไหว้ท่าน เห็นใจให้แลลำ การกระทำผิดเล็กน้อย ขอโปรดเจ้าได้แนะนำ เฮ็ดแนวใดควรปรับแก้ บ่เวห่างหาทางหนี พร้อมยินดีแม่นซุคน บ่ลี้ลนดอกเด้อท่าน ซั้นแหล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ